ครับ สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel ครับผม เอาพี่น้องครับ มาพบมาพ้อกันยามเช้าๆวันศุกร์ที่7นะครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันคือเก่ากับหรรษาฟาร์มนะครับพี่น้องมื้อนี้เป็นงัวชุดใหม่สุดโตเลยนะครับพี่น้องครับคลิปที่แล้วนี่ขายไปหมดแล้วนะครับเนาะมื้อนี้หามาใหม่ให้เลือกชมในแบบจุใจเกือบ20โตนะครับพี่น้องมื้อนี้มี น่าจะมีแต่งัวสาวล้วนๆนะครับเนาะผู้ใดอยากจะได้งัวเป็นหุ่นหมูหมูหุ่นตันๆกะตัวนี้เลยแหละครับพี่น้องครับนะนอกจากงัวอยู่ตรงนี้แล้วเด้อครับพี่น้องเด้ออยู่คอกทางพุ่นอีกอะมีหายหลายตัวอยู่สิมี แถมฟรีบ่สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวสิพามาพูดคุยเบิ่งกันนะครับ พิกัดของหรรษาฟาร์มนะครับอยู่ที่บ้านเปลือยตำบลหนองโก อำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามครับเดี๋ยวสิพาเบิ่งราคาเป็นอย่างคือขายเบิดทุกคลิปนะครับพี่น้องครับตัวนี้หรรษาฟาร์มถือว่าเป็นฟาร์มที่มาแรงครับสำหรับงัวหน่อยหัวโล้นนะครับเนาะนี่ เอากะบ่เสียเวลาครับไปพูดคุยทักทายกับทางน้องแตงครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มีงัวชุดใหม่น้องแตงเนาะ
แม่นค่ะชุดใหม่ทั้งเบิดเลยอ้ายมื้อนี้
กะเกือบ20เบอร์ประสันเลยพี่น้อง
แม่นจ้ะเกือบ
ฝากเบอร์โทรนะครับ
จุกๆเลยมื้อนี้ 0637314035 ค่ะ Facebook หรรษาฟาร์ม ID ไลน์เบอร์โทรศัพท์เลยค่ะ
สำหรับผู้มาเบิ่งใหม่ครับมื้อนี้เฮาส่งฟรี
ส่งฟรี200 กิโลเมตรแรกค่ะเนาะเกินนั้นก็พูดคุยกันได้คือเก่าค่ะ
ครับผม
แล้วก็มื้อนี้ถ้าผู้ใดซื้อยก4โตก็มีแถมตัวนึงคือเก่าค่ะตัวแถมสิอยู่ในคอกจ้ะ
โอ้ตัวแถมอยู่ในคอกเป็นงัวสาวตัวแม่เด้อครับพี่น้องครับ
จ้ะ
ตัวที่แรกเบอร์หนึ่งเอาตัวไหนครับ
เอาตัวนั้นก่อนก็ได้ค่ะ
เอาอะไรมาจากทางพี่เด้อครับเด้อทางหลังผมนี่แหละเดี๋ยวค่อยๆไล่เบิ่งไปที่ละตัวนะครับเนาะเบิ่งสาวเดียวให้มันจบด้วยครับสิได้เปรียบพี่น้องบ่ต้องไปเลื่อนข้ามครับมันจะเห็นแบบชัดคลิปกว่าสิ20กว่านาทีนี่แหละครับผม ตัวแรกนี่งัวจักเดือนครับ
ตัวนั้นงัว7 เดือนกว่าค่ะ
7 เดือนลูกพ่อใด
ลูกเจมบอลจ้ะ
เจมบอลส้นสูงเท่าไหร่ครับ
สูงกับประมาณ125บวกค่ะ
125บวกงัวอยู่นี่มีใบให้สุโตบ่
มีทุกโตค่ะ
มีทุกตัวสิเว้าทีเดียวเลยเด้อพี่น้องเด้อสิบ่ได้เว้าทุกคลิปนะครับเอ้ยสิบ่ได้เว้าทุกตัวนะครับเนาะมีใบมีหลอดให้สุโตนะครับ สูง125บวกลูกของเจมส์บอนด์นี่ละมั้งเอา ตัวนี้แตงเปิดเท่าไหร่
ตัวนี้เปิดไว้10,000กับอีก500ค่ะ
หมื่นกับอีก500นี่แหละผู้ใดหางบหมื่นเดียว11,000อยู่นะครับพี่น้องครับกะตัวนี้นะครับเด้อส่งฟรีอีก200โลพุ่นนี้พี่น้องครับ ถ้ายก2ตัวหรือ3ตัวไปนี่ค่ะสีลดได้อีกนะครับอาจจะส่งฟรีทั่วอีสานพุ่นละต่อถ้ายก4ได้แถมง้อยอีกตัวหนึ่งนะครับ เอานี่อยู่นี่เพิ่นฉีดวัคซีนให้เลยนะครับเอาของมานี่พี่น้อง นี่หมื่นกับอีก500ใส่ประมาณ125นะครับพี่น้องครับ นี่ ขออภัยด้วยพี่น้องเสียงมือสู้อาจสิบ่รอปานใดมื้อนี้เพราะว่าอาการคือสิเป็นหวัดนี่แหละครับผม นี่ ขอบหูดำโบดเป็นงัวสาวนะครับ ตัวที่แรกตัวสองแตงเจ้าตัวไหน
ทั้งผุนก้อนไหนมันยังยืนดีก็อันนี้มันเจ็บมันของขาอยู่
อ่ะ เอาไปเอามูตัวยืนดีก่อนสลับไปทางพี่นะครับพี่น้องครับ
จ้ะ เดี๋ยว ให้เสียงมันออกจากขาก่อน
ตัวที่สอง เอาตัวใดแต่ง
ตัวนี้แหละจ้ะนี่
เอาตัวยืนดีๆนี่แหละครับผม
แม่นจ้ะ
นี่นะครับตัวนี้เป็นงัวหัวโล้นตัวยาวๆครับ ลูกพอได้แต่ง
ตัวนี้เป็นลูกล็อกกี้จ้ะ
ล็อกกี้อายุน้องกี่เดือนครับ
อายุได้8 เดือนกว่าค่ะ
สูงเท่าไหร่ตัวนี้
ตัวนี้สูงอยู่ประมาณเกือบเกือบ130อะค่ะ
ก็ใส่ประมาณ130บวกลบติดเบียดเบียดเลยเด้อพี่น้องเด้อตัวยาวเท่าไหร่ครับตัวนี้
จ้ะ ตัวนี้เปิดไว้14,500ค่ะ
14,500เด้อครับใส่นี่บ่เหลือเด้อครับพี่น้องครับสำหรับ14,000 15,000 16,000 17,000 18,000 19,000นี่พี่น้องครับคุณภาพก็ถือว่าได้ตามราคานะครับพี่น้องนี่14,500เบิ้งมุมนี่ครับเบิ้งหลายๆมุมใช่กันทั้งมุมสูงมุมต่ำนั่นแหละ เบิ้งขวนกับเบิ้งเอานะครับพี่น้องครับนี่หูเชื่องๆนึงนะครับเนาะ ยืนดียกดีเล็บไม่มีปัญหา ขอบหูดำบดนะครับเนาะนี่เบิ้งขวนเราสิพาเบิ้งด้านซ้ายนะครับพี่น้องครับ ด้านซ้ายก็บ่ปานบ่ด่างเบิ้งสีข้างเดียวแล้วเด้อครับเด้อพี่น้องครับ14,500นะครับ ติดมาเบิ้งเงาหาง หางบ่ดอกบ่แซมนะครับพี่น้อง นี่นะครับเงาหางกลมใหญ่ๆนี่แหละ เอา นี่ เอานี่แต่ก่อนที่จะไปเบิ้งตัวต่อไปเบิ้งมุมนี้ก่อนตัวที่3ครับ
ตัวนี้จ้ะ
ตัวที่3ยกข้างหน้ากันเลยนะครับใส่เดียวกันเลยเด้อพี่น้องครับ ใส่เดียวกันยืนยกดีดี นะครับเนาะ ตัวนี้นี่ลูกพ่อได้แต่ง
ตัวนั่นลูกอันดามันค่ะ
น้องจักเดือนละ
8 เดือนคือกันค่ะ
สูง130ได้บ่ตัวนี้
แม่นค่ะได้ค่ะ
เนาะ อันดามัน8 เดือนเท่าไดครับตัวนี้
เปิดไว้14,000 บาทค่ะตัวนั้น
14,000นะครับพี่น้องครับ14,000อันดามันยืนยก โครงสร้างดีนะครับพี่น้องครับโครงสร้างสวยๆเลยนะครับโครงสร้างใหญ่ๆแล้วก็โบดฮอด หลังนะครับพี่น้องครับ นี่เด้อ คุยหลังนี่ดำนี่แหละครับผม นี่นะครับเนาะเดี๋ยวผมดันหัวไปให้น้องยกหน้าขึ้นนี่บดลึกนะครับพี่น้องครับ ด้านซ้ายกะ บ่ปานบ่ด่างด้านซ้ายนะครับเนาะ นี่ เดี๋ยว หางจังมึงนะพี่น้องนี่ด้านซ้ายนะครับ พวงหางดำปึดตัวนี้บดจัดนะครับ นี่ ตัวที่3นะพี่น้องครับ เห็นป่ะตัวนี้14,000ถ้วนนะพี่น้องเด้อ14,000ถ้วนตัวคูนี่งามนะครับผู้ใดอยากจะยกไป คู่เบอร์3กับเบอร์4ให้เบิ้งเล็บเดี๋ยวจะให้เบิ้งมุมของกว้าง2ตัว นี่เอา นี่เบอร์3 14,500 เบอร์3เมื่อกี้เบอร์2ตัวต่อไปเบอร์ที่4ครับ
ตัวนี้จ้ะ
เอาตัวนี้เด้อครับพี่น้องครับตัวนี้หุ่น smooth แล้วก็ค่อนข้างที่จะเป็นหุ่นตันๆนะครับพี่น้อง แข้งขาขอขาดำนะครับเนาะ เอา
อยู่ซื่อๆลูก
อย่างธรรมชาติงัวน้อยพี่น้องครับมันก็สิตื่นบนชูจักหน่อยเอา อยู่ไกลๆก็ได้ตัวนี้ลูกพอได้แต่ง
ลูกสติงเล่ค่ะ
หนังหนาเด้อครับพวกหนังข้อพี่น้องน้องจักเดือนนี่
7 เดือนกว่าค่ะ
7 เดือนสูงเท่าไหร่
สูงกับประมาณ125บวกค่ะ
ประมาณ125บวกเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะนี่ นะครับ เดี๋ยวได้เบื้องหน้าก่อนก็ได้ตัวนี้เป็นงัวที่กระดูกใหญ่แข้งขาใหญ่นะครับเนาะ เงาหางกลมใหญ่เลยล่ะครับผม ตัวนี้แตงเปิดเท่าไหร่
14,000 บาทค่ะ
ตัวนี้ 14,000 นะครับพี่น้องครับอันนี้มันต้นกล้องซื่อๆเด้อครับพี่น้องครับงัวบ่ได้ดื้อหรอกครับผม 14,000 นี่เบิ่ง นี่เอา เบิ่งถ่ายยืนนะครับ <coughs> อันนี้เบอร์ที่4นะพี่น้องเด้อ เบอร์ที่4 14,000ตัวนี้ทรงดีงามครับ แล้วก็หลังค่อนข้างที่จะแตกนะครับเนาะ แผ่นหลังแตกๆนะครับนี่เบิ้งขวนสวยๆ นี่นะครับ
แข้งขากระดูกใหญ่ดี
เดี๋ยวสิ แข้งขาใหญ่ดีเดี๋ยวให้พยายามสิอวยเบิ้งทั้งหางน้องเงาหางใหญ่ดีเด้อพี่น้องครับ นี่ เงาหางใหญ่ได้อแหละครับผม บุรุษพี่น้องเห็นเงาหางกันบ่ นี่ เอา4เบอร์แล้วตัวที่5ครับ
พุ่นจ้ะตัวแดงๆพุ่น
ตัวที่5กะสิมาเบิ้งทางนี้นะครับพี่น้องครับ โอ้ตัวนี้แดงเข้มเลยแหละครับผม ตัวนี้แดงเข้มนะครับเนาะ ตัวนี้เห็นว่าแตง
แม่นจ้ะ
ตัวที่หาแดงเข้มลูกพ่อใดนี่
ลูกพริกแดงค่ะ
ลูกพริกแดงนะครับ
เอา ตัวนี้ออกก่อน
เดี๋ยวเด้อบ่ยังดอกเป็นยางออกเอง นี่ลูกของพริกแดงอายุจักเดือนนี่
ตัวนี้ได้7 เดือนค่ะ
7 เดือนแดงเข้มแดงใหม่เลยเด้อครับสูงเท่าใดแตงตัวนี้
สูงกับประมาณ120บวกๆอะค่ะ
ใส่ประมาณ120เด้อครับพี่น้องเด้ออ่ะ สีแดงเข้มนะครับเนาะเบื้องเงาหาง นะครับ นี่ อ่ะ นี่นะครับ เดี๋ยวบุญชูไรเห็นมันหยาบจังหน่อยกันพี่น้องครับจะได้เห็นชัดๆเนาะได้ละ อย่าไปกันลูกอย่าไปกันทางคุณแล้วอย่าได้พี่น้องดันให้มันเห็นสีกันนี่เอา
ตัวนี้สีจัดจ้าน
มุมนี่ ตัวนี้เท่าไหร่แต่ง
14,000 บาทค่ะ
14,000นะครับพี่น้องครับ14,000แล้วเห็นปะเอาเบื้องมุมนี่ก็ได้จังเห็นสีชัดนะครับเนาะ 14,000ถ้วนๆเล็บไม่มีปัญหา นะครับเบื้องหลังเอาเบื้องมุมใกล้ก่อนนะพี่น้องเด้อเดี๋ยวผมย้ำไว้ข้างให้แดดจังหน่อยกันนี่ยืนทั้งสี่ลูกนี่พี่น้องครับเดี๋ยวเห็นสีชัดๆนะครับเนาะ ตัวนี้สวยๆกับแดงเข้มนะครับท้องก็จะขาวนิดนึงนะครับพี่น้องครับนี่ แต่ว่าสวยงามราคาเบาๆนะครับ นี่ สีชัดแล้วมัน อันนี้เบอร์ที่หาได้พี่น้องครับ บดจัดบดเข้มตัวที่6ครับ
ตัวนี้ค่ะ
ตัวนี้สวยบดลึก อ้างๆนะครับเนาะ ตัวนี้ตัวที่
ตัวที่6
นี่ ลูกพ่ออะไรนี่
ลูกจัมโบ้ค่ะ
ลูกของจัมโบ้อายุจักเดือน
ได้8 เดือนค่ะ
8 เดือนหนังหน้าหนาได้พี่น้องครับ หนังหนานะครับเนาะ8 เดือนจัมโบ้ส้นสูงอยู่
สูงกับเบียดเบียด130พุ่นละค่ะ
เบียด130ได้พี่น้องครับ นี่สีชัดๆตัวนี้แตงเปิดเท่าไหร่
17,000 บาทค่ะ
ตัวนี้ 17,000นะครับพี่น้องครับแต่ขยับใส่ขยับความงามขึ้นมาอีกนะครับเนาะราคาก็ขยับไปที่ 17,000เอามาของงามๆกันเลือกเอาครับ นี่เดี๋ยวให้เบิ่งใกล้ๆมาดิ อันนี้หนังข้อหนาเป็นสันเป็นสันเลยเด้อพี่น้อง แข้งขาขอขาดำ ลึกดีเลยล่ะเดี๋ยวจะเบิ่งเงาหางนะครับ นี่ ด้านขวากับด้านซ้ายเอาสีคือกันนั่นแหละพี่น้อง เดี๋ยวได้เบิ่งหน้าใกล้ๆก่อน นะครับ อึบ ดูมุมใกล้ๆเบิ่งหน้าตรง ถอยมาเบิ่งใกล้ไปเลย เอาให้เห็นทุกมุมไปเลยนะครับ อันนี้เบอร์ที่6เป็นบ่
เบอร์7จ้ะ
เบอร์ที่ 7 เบอร์6
เบอร์6แม่นเบอร์6
อ้าว นี่นะครับพี่น้อง หลังมันบ่ได้แอนนะครับมันยืนบ่เที่ยงซื่อๆเพราะว่ามันอยู่ในนี่เป็นร่องนะครับเนาะนี่แผ่นหลังแตกๆเลยล่ะ ดิ ยืนเที่ยงแล้วบ่นี่ เดี๋ยวใส่เบื้องตอนยืนเที่ยงๆนะครับเนาะ นี่นะครับ ยืนเที่ยงที่นี่เอางามบ่นี่พี่น้องนี่ละ 17,000 เราเห็นสูงมุมไป ตัวต่อไปครับ
ตัวนี้จ้ะเบอร์7บัดนี้
โอ้ต่อไปที่เด็ดเลยนะครับโอเคละ นี่เด้อเดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวผมหาป้องยางไปกันพี่น้อง
ว่าหลายแฮง
เดี๋ยวว่าหลาย ตัว เดี๋ยวได้เดี๋ยวได้ อึบตัวนี้ตัวที่7บ่
แม่นจ้ะ
ตัวยาวๆได้อพี่น้องครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมยมันชุดได้ยับใส่แดดซื้อๆให้ดอกพี่น้องจึงได้เห็นชัดยังสิบ่ย้อนแสง ตัวนี้บักยาวแล้วก็หนาพร้อมนะครับเนาะ ตัวยาวตัวหนาด้วย ลูกพอได้แต่ง
ตัวนี้ลูกวิโก้ค่ะ
ลูกวิโก้น้องอายุจักเดือน
ได้8 เดือนกว่าคือกันค่ะ
อายุประมาณ8 เดือนตัวกลัวตัวยาวๆหลังตรงๆนะครับพี่น้อง หลังตรงดีเลยนะครับเนาะ ที่เบิ่งเงาหางเอานะครับ
ลำตัวยาวค่ะตัวนี้
ตัวยาว งามอยู่ตัวนี้ก็ได้เอาเบิ่งยืนดีๆตัวนี้แตงเปิดเท่าไหร่
18,500
ตัวนี้ 18,500ได้อพี่น้องครับ 18,500นะครับเนาะ นี่เบิ่งทายยืนมาดิ 18,500เอาเบิ่งมุมนี่ ยาวหนาๆยุ่ยๆนะครับเนาะเดี๋ยวให้เบิ่งหน้าใกล้ๆครับ ดูหน้าชัดๆนี่เบิ่งหนังข้อเอา เป็นสันเบิ่งทั้งมุมใกล้มุมไกลด้วยครับเบิ่งคลิปบุญชูพี่น้องครับอยากให้เห็นชัดๆนะครับเนาะ นี่ บางทีเอากล้องเข้าไปไกลๆมันไกลมันก็สิตื่นธรรมดา เก่าหางบักใหญ่เลยนะครับ
โตดีค่ะหนอกจับดี
ตัวจริงไงเนี่ยเอาเบิ่งโครงสร้างมุมนี่ตอนมันยืนเทียงนี่แต่ว่าสิย้อนแสงจักหน่อยสิละ เดี๋ยวให้เบิ่งเงาหาง นะครับ เอาหางใหญ่ๆ เอายอดวะนี่ อ่ะนี่ นี่นะครับ อ่ะ นี่ตัวนี้ 18,000 ตอนนั้นแต่งเนาะ
18,500ค่ะ
18,500 พี่น้องครับ ตัวต่อไปครับ
ตัวนี้จ้ะ
ตัวที่เท่าไหร่บุเบอร์ไหน
เบอร์8
เบอร์8นะครับเนาะ เบอร์8นี่นะครับเด้อ มูนี่ก็ที่ใส่ใหญ่ขึ้นมาอีกหลายเติบเลยนะครับพี่น้องครับหนังหนาโครงสร้างใหญ่ขึ้นมาอีกนะครับเนาะเดี๋ยว ตัวนี้ลูกพ่อใดนี่
ลูกแคบ72ค่ะ
เคฟ72น้องจักเดือนครับ
ได้อีก9 เดือนค่ะ
9 เดือนสูงเท่าไหร่นี่
กับ130บวกคุณนะคะ
130กว่า130กว่าเด้อครับพี่น้องครับตัวนี้แตงเปิดเท่าไหร่
19,000 บาทค่ะ
ตัวนี้ 19,000นะครับใส่130กว่าหางยาวที่ลากดินเลยเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้เบิ่งไกลๆครับบัดนี้ หมู่ 19,000นี่ก็สิได้ใหญ่หนางามขึ้นมาอีกหลายเลยเนาะครับเนาะ นี่ขอบหูเอาเบิ่งหน้าตรง ทางนี้ลูกนะนี่แข้งขาดำๆเล็บบ่มีปัญหานะครับผมเดี๋ยวเดให้เบิ่งขวนนะครับเนาะ นี่ด้านซ้ายก็ บ่ปานบ่ดังนะครับผม นี่ด้านซ้าย เดี๋ยวได้พี่น้อง เห็นชัดบ่พยายามที่ เบิ่งท่าเขายืนไว้เบิ่งด้านซ้ายเอายืนก่อนลูก นี่ นี่นะครับ นี่ นี่เด้อ นี่ นี่เบิ่งเงาหางครับผม ตัวนี้ตัวใหญ่เลยครับพี่น้อง ตัวนี้ตัวใหญ่ๆสวยๆเลย เอายืนดีแล้วบัดนี้ นะครับ นี่ เห็นว่าพี่น้องมันยืนบ่ได้รับแสงปานใดนะครับ ตัวต่อไปครับ
เอาตัวนี้ค่ะ
ตัวนี้นะครับพี่น้องครับ ตัวนี้เดี๋ยวผมจะไล่เห็นมัน จักหน่อยกันนะครับพี่น้องเอาอย่าไปลูก
เบอร์เด
เดี๋ยวนะไปเลยไปเลย นี่นะครับเบอร์ที่เท่าไหร่พี่น้องเบิ่งตามหน้าจอ
เบอร์ที่ 9จ้ะ
ตามหน้าจอเอาก็ได้
ต่อไปเบอร์ 9
นะครับ ตัวนี้งวดจักเดือนแต่เอายั่วเลยเด้อ
งัวได้9 เดือนค่ะ
9 เดือน นะครับ ลูกพอใด
ลูกโนเบิลค่ะ
ลูกโนเบิล9 เดือนนะครับ โนเบิล9 เดือน
หนาค่ะ
นะครับสูง
สูงกับประมาณ130บวกอะค่ะ
หนาคักตัวนี้แตงเปิดเท่าไหร่
18,500ค่ะ
18,500เด้อครับพี่น้องผู้ใดมักหนาๆตัวนี้เลยล่ะครับหนาลึกนะครับเนาะ หนาๆลึกๆนะครับเดี๋ยวให้เบิ้งแผ่นหลัง นะครับ นี่เบิ้งแผ่นหลัง นะครับเบิ้งทางขวาบัดนี้พี่น้องเอาเบิ้งหน้าตรงก่อนก็ได้ นี่ นี่เด้อ เบิ้งด้านขวาครับผม นี่นะครับ เด้อเบื้องด้านขวาบ่มีปาดบ่มีดัง นี่ นี่หนาๆงามๆนี่แหละครับ นี่ ชัดว่าพี่น้องเดี๋ยวนะ ตัวนี้ชัดๆเลย เดี๋ยวสิพาเบิ้งตัวต่อไปนะครับพี่น้องครับโอเค เดี๋ยวพยายามอวยใส่แสงให้พี่ให้น้องได้เบิ้ง ชัดๆนะครับเนาะปล่อยเล็กก็ได้ไปเลย
ปล่อยมัน
เอาตัวนี้
อันนี้เบอร์10
เบอร์
เบอร์10
ที่10นะครับเนาะ
จ้ะ
ตัวนี้ลูกพ่อไหนครับ
ลูกฟอร์ตินอตค่ะ
ลูกฟอนตินอตกะอายุประมาณจักเดือน
ตัวนี้ได้8 เดือนกว่าค่ะ
8 เดือนกว่างัวนี่ปานหมูเลยเด้อครับพี่น้องอันนี้มันยืนอยู่ในร่องซื่อๆเด้อครับเด้อ
งัวดุกหมู
นี่นะครับ เอาเงาหางใหญ่ๆบดๆจัดๆนี่แหละแดงเข้มพร้อมเด้อพี่น้องเด้อ ด้านซ้ายบ่ปานบ่ด่างนะครับ สูงเท่าไหร่แต่ง
สูงกับประมาณ125บวกบวกอะค่ะ
125บวกๆนะครับพี่น้องเดี๋ยวให้เบิ้งแผ่นหลังนะครับเนาะ นี่นะครับพี่น้องครับ เอาเบิ้งทั้งดากกันเลยพี่น้องตัวนี้เท่าไหร่แต่ง
18,000 บาทจ้ะ
ตัวนี้18,000นะครับพี่น้องครับ18,000นะครับเนาะ สีจริงนี่แดงเข้มแดงจำนะครับเด้อมันยืนกลมซื่อๆนะครับเนาะ เอาอยากได้ก็มาเอานะครับพี่น้อง18,000นี่ เอานี่นะครับเอาปล่อยมันหลด นี่นะครับ หลักอยู่เสียเลยเดี๋ยวเอา ก็ไปยังดอก ตัวต่อไปครับ
ตัวนี้จ้ะ
นี่นะครับเห็นด้านข้างไว้นี่อยากให้เห็นสี เอาแต่ธรรมชาติของงัวน้อยพี่น้องเสียวมันของขา เอาตัวต่อไปครับผม ตัวต่อไป แดงโอ้แดงเข้มแล้วก็ยาวพร้อมนะครับ ตัวนี้ไอ้ลูกพ่อได้แต่ง
ลูก CY133 ค่ะ
CY133 น้องจักเดือนนี่
ได้8 เดือนค่ะ
8 เดือนหนังย่นย่นเลยเด้อพี่น้อง หนังย่น นี่นะครับยาวตัวนี้แตงเปิดเท่าไหร่
18,000 บาทค่ะ
18,000เด้อครับพี่น้องครับตัวนี้ยืนสวยเลยพี่น้องนี่เห็นชัดเลยล่ะตัวนี้บัดนี้18,000เอาเบื้องมุมไกลๆบัดนี้ สวยๆเลย นี่ นะครับ18,000เอาเบื้องหน้าตรง เบื้องแผ่นหลัง นะครับ นี่เด้อสวยๆเลยเล็บบ่มีปัญหาด้านซ้ายกะบ่ปานบ่ด่างนะครับนี่ ถอยมาเบิ่งมุมไกลๆให้นะครับเนาะ นี่นะครับ ข้อขาแข้งขาบ่มีปัญหานะครับเนาะ เดี๋ยวให้ดูนี่ถ่าย นะครับ นี่เด้อตัวที่เท่าไหร่เหรอบุ
ตัวที่11ค่ะตัวนี้
ตัวที่11โอเค อ่ะต่อไปสิพาไปเบิ่งตัวหนาๆเลยบ่แต่ง
แม่นจ้ะ
โอเคตัวที่12นะครับพี่น้องครับ นี่ตัวที่12โอเคอ่ะยืนเลยอ่ะ โอเคตัวนี้หมูตันเลยเด้อครับพี่น้อง นี่ หน้าลงลูกตัวนี้ย่างตันย่างงามตัวอยู่ต้นคลิปนี่แหละครับผม ลูกพ่อใดตัวนี้
ลูกKF31ค่ะ
ลูก KF31 นะครับพี่น้องครับน้องจักเดือน
ได้8 เดือนค่ะ
เดี๋ยวมันยืดคอเอา ขันปล่อยมันสิย่างหนีไปนี่อันนี้อยากให้งามซื่อๆดอกพี่น้อง8 เดือนสูงเท่าไหร่
สูงกับประมาณ125บวกๆอะค่ะ
125บวกบวกแจ้งเปิดเท่าไหร่
29,000 บาทค่ะ
ตัวนี้29,000เด้อครับเดี๋ยวสิพาเบิ่งรายละเอียดชัดๆฟังราคาไปก่อนตัวนี้ตันหนาใหญ่เด้อครับพี่น้องเด้อหูสั่นบามันเบิ่งกล้ามเนื้อให้เบิ่งกล้ามท้ายเด้อพี่น้องครับเบิ่งกล้ามท้ายนี่ย่างจังเลยแหละครับผม นี่บูดเข้มแล้วก็มาเบิ่งเงาหางครับผมเอาโดนๆสีมาแบบนี้ผู้ใดหาว่าท่านพ่อก็มาเอา
แต่แม่เพิ่นเป็นเลือดร้อยเด้ค่ะ
โอ้แม่เป็นเลือดร้อย
แม่นจ้ะ
ลูกพ่อใดก่อ
อันไหนก่อนจ้ะ
ลูกพ่อใดก่อ
KF31 ค่ะ
ข้าราชการที่เป็นเลือดร้อยพี่น้องขันข้อมูลว่าเป็นแม่เลือดร้อยเนาะ
จ้ะแต่ว่าแม่เพิ่นเขาเจ้าปลดแล้วก็เลยบ่ได้
แต่ว่ากสิบ่มีใบกสิบ่ได้ส่งจดจังซี่แม่นบ่
ค่ะ แม่น
โอ้นี่แหละเพราะว่ามันเนื้อหนังมันหนาพี่น้องครับก็มีโอกาสเป็นไปได้นะครับเนาะนี่ แจ่มๆเลยล่ะครับผมนี่หูสั่นๆบรามันหูสั่นพี่น้องครับนี่หูบ่ถึงปากครับนี่ นี่เด้อเอายืนท่านี้ก็บ่นี่สิเบิ่งชัดๆเอาตัวนี้งามเด้อครับ29,000ผู้ใดสิเอาก็เอา มันบ่ใครมีมาแบบนี้เด้อครับโดนๆสิมีมาเทื่อนึงนะครับนี่ พอทุนเลยเอาเบิ่งมุมนี่เด้อพี่น้องครับหุ่นทึกๆนี่แหละ เด็ดบ่เด็ดเบิ่งเอานี่โอเค เรื่องสวยพร้อมนะครับเบิ่งแผ่นหลัง หูนี่พี่น้องครับหูนึงเลย เอาตัวนี้เบิ่งโดนๆเอาเบิ่งมุมไกลๆจักหน่อยดูหลายๆมุมใส่กัน ตัวต่อไปครับ
เอาทางพุ่นค่ะทางนี้เบิดแล้ว
อยู่นี่เหมือนเราเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งหมูอยู่คอกทางนั่นนะครับพี่น้องครับก็มีอีกหลายตัวอยู่เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับ
จ้ะ
เอาพี่น้องครับกะสิพามาเบิ่งอยู่คอกฝั่งนี้อีกมีอยู่หาสาวเด้อพี่น้องครับมีแต่ตัวแดงๆงามๆเลยเด้อครับพี่น้องครับ มีไอ้สีในบักตาลก็มีนะครับพี่น้องครับแต่จะเริ่มจากตัวไหน
ตัวนี้จ้ะ
เบอร์ที่เท่าไหร่บัดนี้13ติ
เบอร์ที่13จ้ะ
13เอาตัวนี้เบอร์ที่13ก็ถือว่าสวยทรง smooth ครับพี่น้อง ทรง smooth หัวโล้นเด้อครับพี่น้องเด้อ น้องเป็นลูกพ่อใด
ลูกโรเบิร์ตจ้ะ
โรเบิร์ตอายุจักเดือน
อายุได้8 เดือนค่ะ
อายุได้8 เดือนสูง
เบียดเบียด130อะค่ะ
เบียด130เอาเบิ่งมุมนี่ก่อนตัวนี้แตงเปิดที่
16,500ค่ะ
16,500นะครับลูกโรเบิร์ตนะครับพี่น้องเด้อ นี่สวย smooth เดี๋ยวสิพาเบิ่งทางท้ายนะครับเครื่องบดจัดเต็มนะครับพี่น้องครับ บดเลยนะครับ เอา ด้านขวากับบัวปานบัวด่างนะครับเนาะ ขวาไม่ปานไม่ด่าง สวยๆเลยล่ะครับ นี่เบื้องหน้าตรง นี่ หน้าตรงสวยๆสีเบื้องข้างเดียวแล้วเด้อพี่น้องทางนี้พอได้เห็นเล็บอยู่ครับผมเบื้องขวนเอา หัวหูจับได้บ่ได้อยู่พี่น้องครับนี่เด้อ ผู้ใดอยากได้ก็มาเอานะครับเนาะตัวที่13มั้ง14แตงเจ้าตัวใด
ตัวนั้นจ้ะ
ตัวนั้นเป็นบ่
จ้ะ
14ไปทางนี้เด้อครับพี่น้องครับ สวยๆได้แหละ ตัวนี้ก็ได้เอาหุ่นใกล้เคียงกันบวดเข้มบวดจัดหนังหนา ตัวนี้ลูกพ่อใด
ลูกฮุตตันค่ะ
ลูกฮุสตัน อายุจักเดือน
อายุได้8 เดือนค่ะ
8 เดือนสูง
สูงก็ประมาณ125บวกบวกอะค่ะ
ตัวนี้เท่าไหร่ครับ
14,500จ้ะ
ตัวนี้ 14,500 ได้อพี่น้องย้ำนะครับพี่น้องลางคนอาจจะเลื่อนมาถึงตรงนี้เอา2ตัวนี่ถือว่าลดได้อีกส่งให้ฟรีอาจจะทั่วอีสานพุ่นละเอา4 ตัวแถมฟรีอีกตัวหนึ่งนะครับพี่น้องครับเป็นงัวตัวแม่ที่แถมฟรีตัวก็เกือบซ้ำนี่พุ่นละ
จ้ะ
นี่เป็นงัวโบดได้อพี่น้องหนังหนาเอาเห็นไปแล้วเดี๋ยวสิพาเบิ้ง ทางหน้าเด้อครับพี่น้องครับเอาหูสั่นนี่หน้านี่งับปลาเดือดลอยครับตัวนี้ก็ได้ เอา นี่เบิ้งเล็บบ่มีปัญหานะครับ เอาดูด้านซ้ายนะครับเบิ้งหลายๆมุมใส่กันนะพี่น้องเด้อ ด้านซ้ายเดี๋ยวสิพาไปเบิ้งทางหาง โอ้เงาหางใหญ่ตัวนี้พี่น้องครับ เงาหางเปเล็บเสบเลย มาเบิ้งมุม ไกลๆน้ำมาเลย อันนี้น่าจะตัวที่14เนาะแต่งเนาะ
แม่นจ้ะ
14ตัวที่15ครับ
ตัวนั้นจ้ะ
15ตัวแดงนี่เด้อครับพี่น้องครับบัดนี้ ตัวที่15ตัวแดงสวยๆเลยแหละครับ ยืนก็ลูกตัวนี้แดงใหม่แดงเข้มดีเด้อครับพี่น้องครับ ตื่นกล้องซื่อๆนะครับเนาะ เดี๋ยวเด้อจอดกันลูก
งัวบ่เคยใส่เมาอะค่ะตัวนี้
อันนี้เพิ่งใส่เมาให้มันนะครับพี่น้อง
แม่นจ้ะ
แต่ว่าแดงนี้ดีบดลึกพร้อม ตัวนี้ง้อยจากเดือนตั้งแต่
งัวได้7 เดือนค่ะ
7 เดือนลูกพ่อใด
ลูกช็อกโกแลตจ้ะ
ลูกของช็อกโกแลตนะครับส้นสูงอยู่ที่
สูงก็ประมาณเกือบๆ125ค่ะ
เกือบ125นะครับพี่น้อง แตงเปิดเท่าไหร่นี่
17,500จ้ะ
ตัวนี้ 17,500นะครับพี่น้องครับผู้ใดมักสีแดงเข้มๆเอาให้เบื้องหน้าไกลๆนะครับเด้อ นี่นะครับเนาะ ปฏิภาเบื้อง ทางถ่ายเงาหางกลมๆใหญ่ๆนี่แหละครับผม สีนี่ยังจัดเลยนะครับพี่น้องตัวนี้ สีอย่างจัด ด้านขวากะ เอาแดงเข้มบ่ปานบ่ดังนะครับผม เดี๋ยวสิพาไปเบิ้งฝั่งขวาด้วยครับพี่น้องครับเราจะไปดูฝั่งขวาทางนี้นะครับเนาะ เอาเบื้องหน้าใช้กันก็ได้บานเดือดลอยตัวนี้ก็ได้ นี่ นะครับ นี่ นี่เบื้องด้านขวาว่าปานบ่ดังหรอกพี่น้องครับ นี่เด้อ นี่พยายาม ไล่ไปทางนั้นให้นะครับเนาะนี่ยืนดีแล้ว นี่ นี่นะครับพี่น้องครับเบื้องท้ายยืน ตรงนี้ นี่สวยๆตัวต่อไปครับ
ตัวนั้นจ้ะ
ตัวนี้นะครับพี่น้องครับตัวต่อไป ตัวนี้แขนดีครับ ลูกพ่อไหนน้องจักเดือนนี่
ลูกกัปตันค่ะได้7 เดือน
7 เดือนกัปตันพารวยนะครับ แดงเข้มขึ้นกันสูงเท่าไรแตง
สูงกับประมาณ120เบียดเบียด125ค่ะ
เบียด125อายุ7 เดือนนะครับพี่น้องครับ แตงเปิดเท่าไหร่
ตัวนี้เปิดไว้10,000 10,000ซื้อๆค่ะ
หมื่นถ่วนหมื่นเดียวนี่แหละพี่น้องผู้ใดหาง้อหมื่นเดียวนั่นแหละครับผู้ใดเบิ่งให้มันจบก็สิเห็นง้อหมื่นเดียวนี่แหละครับผม
เคยเป็นลัมปีแล้วค่ะแต่หายแล้ว
ตัวนี้มีร่องรอยกันเป็นลำปีมาแต่หายแล้วครับพี่น้องครับนี่ หายแล้วขนตีหุ่มแล้วนะครับเนาะ นี่เด้อ เอา นี่เด้อ เอาเบิ้งขวัญนะครับเรียกเอาพี่น้องครับ นี่เด้อ เอา นี่แหละครับผม นี่แหละครับเนาะปิดท้ายโดยตัวสีบักตาลเนาะ
แม่นจ้ะ
ตัวนี้ปิดท้ายสีบักตาลใส่นารักนาเลี้ยงราคากสิถือว่าจับต้องได้เลยล่ะพี่น้องครับเป็นงัวสาวสีสวย ตัวนี้น้องจักเดือนละครับ
ได้7 เดือนค่ะ
7 เดือนลูกของผู้ใด
ตัวนี้ลูกช็อกโกแลตจ้ะ
ช็อกโกแลตนะครับพี่น้องครับมึงเพิ่งหน้าตรงก้อนหูสั่นนะครับพี่น้องเป็นบรามันเป็นงัวบรามันนะพี่น้องเด้อ เดี๋ยวพยายามมุนยุติไว้ใส่เบิ่งทางใส่ดิพี่น้องเลย เล่นไรน้องไอ้ยัง
บ่เป็นเสียกเพราะปานใด
เดินวนใส่มาลูกมา เนี่ยเอาเบิ่งท้ายก่อนก็ได้ นี่นะครับเอาวนใส่ก็ลูกเอาจอดมานี่ คือไปยืนอยู่ทางไหนเถอะเอา นี่นะครับเด้อ เดี๋ยวออกไปกันออกไปกันแดดผุนแม่งามไหมตัวยังงามไหม นี่ เอาตัวนี้แตงเปิดเท่าไหร่
13,500ค่ะ
ตัวนี้13,500ได้ครับกับตัวนั้นหมื่นเดียวนี่เอา อาจจะยืนหรอมั้ง13,500อ่ะนี่13,500เอาจอดกันลูก
จอดก่อนจอดก่อน
นี่นะครับเด้อ13,500อ่ะจอด นี่ เดี๋ยวได้เพียงตัวนี้เห็นท่านได้ชัดอยู่มันอย่างนะครับเดี๋ยวนะ อ่ะจอดกันลูกจอดกันยืน เบิ่งถ่ายก่อนก็ได้ นี่แหละยืนคู่กันนี่แหละครับผม น่ะยืนแล้ว นี่ นะครับเด้อเบิ่งเอา13,500เลือกเอา นี่นะครับมักตัวใดเลือกเอาครับผม นี่แหละ กะแต่งกันอาจจะมีให้ประมาณนี้เนาะ
จ้า
สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบไปแค่นี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ